ด้านพลโทประสานแสงสิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่ สาม ตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านต้อนรับครอบครัวและญาติทหารใหม่ผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน่วยฝึกทหารใหม่ของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะ มุ่งหวังให้ญาติและครอบครัวทหารใหม่ได้ร่วมสังเกตการณ์ในเรื่องของการส่งทหารใหม่เข้าหน่วย อีกทั้งเปิดโอกาสให้ครอบครัวได้เยี่ยมชม ทั้งอาคารสถานที่ที่พักอาศัย สถานที่ฝึกโรงประกอบเลี้ยง สถานที่ออกกำลังกาย ให้ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการฝึกทหารใหม่ ตลอดจนสิทธิและสวัสดิการอย่างครบถ้วนค่ะ ซึ่งถือเป็นการแสดงความพร้อมในกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับทหารใหม่ ทั้งเรื่องของมาตรฐานการฝึก ระบบการบังคับบัญชา การพัฒนาคุณภาพชีวิต มุ่งเสริมสร้างทหารใหม่ให้มีทักษะด้านการทหาร มีจิตอาสา พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจทั้งด้านความมั่นคงและการพัฒนาประเทศ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตลอดจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่ครอบครัวน้องๆทหารใหม่ว่ากองทัพบกจะดูแลทหารใหม่อย่างดีที่สุด เสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ ที่ม